สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักกับดิฉันปาจรีย์สนสินพงศ์ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลครั้งที่ 74 ณ เมืองลินเดาสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
วันที่ 29 มิถุนายน 2568 เวลา 8:30 น.ตามเวลาที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับนครมิวนิกไปหอประชุมอินเซนฮัลเลอร์เมืองลินเดา ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง เพื่อส่งร่วมพิธีเปิดการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาครั้งที่ 74 เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงเคาเต็ดเบตตินา แบร์นาดอตประธานสภาการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดา ศาสตราจารย์ดร.เยอร์เกน คลูเก้ประธานมูลนิธิการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาพร้อมด้วยกรรมการสภาและกรรมการมูลนิธิการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเงินสนับสนุนให้แก่กองทุน Endowment เพื่อช่วยส่งเสริมกิจกรรมความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ของมูลนิธิการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาและเสด็จพระราชดำเนินเข้าห้องประชุมโอกาสนี้มีพระราชปฏิสันถานกับผู้เข้าร่วมการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาครั้งที่ 74จากนั้นทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาการประชุมนี้จัดขึ้นเพื่อสร้างเครือข่ายระหว่างผู้ได้รับรางวัลโนเบลกับเยาวชนและนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่โดยเชิญผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลนักศึกษาและนักวิจัยจากทั่วโลกเข้าร่วมประชุม เริ่มการประชุมครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. 2494 ณ เมืองลินเดา เกาะขนาดเล็กทางตอนใต้ของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี บริเวณทะเลสาบคอนสตันต์พรมแดนธรรมชาติระหว่างสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี สาธารณรัฐออสเตรีย และสมาพันธรัฐสวิส การประชุมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความร่วมมือและแลกเปลี่ยนระหว่างผู้ได้รับรางวัลโนเบลกับนักวิทยาศาสตร์ต่างชาติ ปัจจุบันมุ่งเน้นผู้เข้าร่วมประชุม กลุ่มเยาวชน นักศึกษา และนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ ที่มีศักยภาพสูงจากนานาประเทศ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายคำขวัญ 3 ประการคือ 1. ให้ความรู้ 2. สร้างแรงบันดาลใจ และ 3. เชื่อมโยงเครือข่าย ทั้งนี้สภาการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดา ร่วมกับมูลนิธิผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดา จัดการประชุมนี้ขึ้นทุกปีในช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนกรกฎาคมรวม 6 วัน หมุนเวียนไปตามสาขาได้แก่ ฟิสิกส์ เคมี สรีรวิทยาหรือแพทยศาสตร์ และรวมทั้ง 3 สาขา การประชุมดังกล่าวนี้มีพิธีเปิดที่เมืองลินเดาในวันแรก และพิธีปิดที่เกาะไมเนาในวันสุดท้าย สำหรับการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลในปี 2568 จัดเป็นครั้งที่ 74 มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 4 กรกฎาคม 2568 ในสาขาเคมี มีผู้เคยได้รับรางวัลโนเบลกว่า 30 คน และนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่จากทั่วโลกกว่า 600 คน 85 ประเทศ เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ในจำนวนนี้เป็นนักศึกษาและนักวิทยาศาสตร์จากประเทศไทยที่ได้รับการคัดเลือกจากโครงการการคัดเลือกผู้แทนเข้าร่วมการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาภายใต้มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติสวทช.จำนวน 6 คนจากพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงริเริ่มตั้งแต่ปี 2551 จนถึงปัจจุบัน โครงการนี้ได้สนับสนุนผู้แทนประเทศไทยเข้าร่วมประชุมรวม 93 คน จำแนกตามสาขาการประชุมในแต่ละปี ได้แก่สาขาฟิสิกส์ 27 คน สาขาเคมี 29 คน สาขาสรีรวิทยาหรือแพทยศาสตร์ 20 คน และสาขาเคมีฟิสิกส์ สรีรวิทยาหรือแพทยศาสตร์ 17 คน พิธีเปิดการประชุมในวันนี้มีการกล่าวถ้อยแถลงของเคาเตตเบตตินาแบนาดอตประธานสภามูลนิธิการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาและมีการปาฐกถาหัวข้อสำคัญปัจจุบันในสาขาเคมีของดร.เบนเฟริงกามหาวิทยาลัยโกรนิงเงินราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์เซอร์เดวิดแม็กมิลแลนมหาวิทยาลัยพรินตันสหรัฐอเมริกา นายอดัมสมิธประธานเจ้าหน้าที่ด้านการเผยแพร่รางวัลโนเบลราชอาณาจักรสวีเดนและการเสวนาหัวข้อผลที่ตามมาจากการได้รับรางวัลโนเบลของนางฟรานเซส อาโนสถาบันเทคโนโลยีแห่งแคลิฟอร์เนียนายมาทิน เชลฟี่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียนางอดาโยนาธสถาบันวิทยาศาสตร์ไวมัน โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ดร.ไพรัตน์ ทัชยพงศ์เลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริและคณะนำนักวิทยาศาสตร์ไทยที่เข้าร่วมการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาครั้งที่ 74 เฝ้าทูลละอองพระบาท การประชุมนี้เป็นการประชุมที่ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างนักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ต่อยอดพัฒนางานด้านวิทยาศาสตร์และสร้างเครือข่ายนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ๆต่อไปและเปิดโอกาสความร่วมมือทางวิชาการวิจัยและการพัฒนาเทคโนโลยีระหว่างประเทศและสร้างเครือข่ายนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองลินเดาสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรและเจริญอริยมรรคสมาธิฐิถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 3-5 กรกฎาคม 2568และขอเชิญชวนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 3-5 กรกฎาคม 2568 โดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้ทั้ง Play Store และ App Store พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานในการสืบสานแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่ราษฎรอย่างยั่งยืนเกิดเป็นการสนองพระราชปณิธานน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาลงมือปฏิบัติจริงภายในหน่วยทหารสื่อสารค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินจังหวัดสมุทรสาครติดตามได้จากคุณสราวุธจอกลมค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานแก่ประสบนิกรชาวไทยเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและการพัฒนาประเทศอย่างสมดุลมีเหตุผลและพอประมาณใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่ารักษาสิ่งแวดล้อมและสร้างความมั่นคงให้กับชุมชนในระยะยาวอย่างยั่งยืน จากพระราชดำริอันทรงคุณค่าและยังเป็นแนวทางในการยกระดับคุณภาพชีวิตที่สามารถทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมได้อย่างแท้จริง จึงเป็นต้นแบบให้กับกองทัพบก ได้น้อมนำมาประยุกต์ใช้ในการขับเคลื่อนการส่งเสริมศักยภาพของกำลังพลภายในหน่วยทหารทั่วประเทศ หนึ่งในนั้นคือพื้นที่ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร อันเป็นที่ตั้งของเหล่าทหารสื่อสาร นับเป็นเวลากว่า2 ทศวรรษ ที่มีการดำเนินกิจกรรม ทางการเกษตรอย่างครบวงจร เพื่อส่งเสริมศักยภาพและพัฒนาคุณภาพชีวิตของกำลังพลตลอดจนครอบครัวซึ่งเกิดขึ้นจากการที่เหล่าผู้บังคับบัญชาในอดีตร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเล็งเห็นถึงศักยภาพของพื้นที่ว่างเปล่าภายในหน่วย เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ปัจจุบันกรมทหารสื่อสารที่ 1 และจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมกันส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานในรูปแบบ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินจังหวัดสมุทรสาคร โดยมีกองพันทหารสื่อสารที่ 102 กรมทหารสื่อสารที่ 1 เป็นหน่วยกำกับดูแลซึ่งได้มีการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน เข้ามาให้คำแนะนำเสริมสร้างองค์ความรู้ด้านการเกษตรโดยการปฏิบัติจริงแก่กำลังพลภายในหน่วย จนสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญและมีความชำนาญในการดำเนินกิจกรรมเกษตรทฤษฎีใหม่ในทุกมิติ
อดีตผู้บัญชาเนี่ยท่านก็เล็งเห็นถึง ความสำคัญของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนาและต่อยอด แล้วก็ในช่วงเริ่มแรกเนี่ยทำเป็นแปลงนาสาธิต นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการต่อยอดโดยการที่ของงบประมาณจากทางจังหวัดสมุทรสาครนะครับเข้ามาแล้วก็ทำให้มีการได้สร้างอาคารที่เรา ได้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ต่อมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาเนี่ยทุกยุคเลยนะครับ ตั้งแต่ผู้บังคับการทุกท่าน แล้วก็ผู้บังคับกองพันทุกท่านที่อยู่ในหน้าที่เนี่ยก็ มาพัฒนาต่อยอดกันทุกท่านเลยครับ ก็ในปัจจุบันนี้ครับทางศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็ถือเป็นศูนย์การเรียนรู้ขนาดใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาคร นะครับ ก็ในการดำเนินการ เราก็จะพยายามที่จะประชาสัมพันธ์ให้คนในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยได้รับทราบถึงการดำเนินการ แล้วก็เข้ามา ศึกษาดูงานนะครับ เพื่อจะได้ต่อยอดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ต่อไปนะครับ
ขณะนี้ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ไม่เพียงแต่ส่งเสริมการเกษตรที่เป็นประโยชน์แก่กำลังพล ภายในค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินเพียงเท่านั้น ยังได้เป็นต้นแบบของการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่เปิดโอกาสให้ประชาชน นักเรียน นักศึกษา ตลอดจนเกษตรกรในพื้นที่ เข้าไปศึกษาดูงาน ผ่านฐานการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เช่นการทำปุ๋ยอินทรีย์ ปลูกผักปลอดสารพิษ และการเลี้ยงสัตว์ รวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยจะแนะนำความรู้ รวมถึงการทำประโยชน์ และการนำไปใช้อย่างถูกวิธี ทั้งนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มีประชาชนจากหน่วยงานต่างๆ เข้ามาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธิน จังหวัดสมุทรสาคร จำนวนกว่า 20,000 คน
หลังจากที่ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ ก็ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงไก่อย่างที่ผมรับผิดชอบไปนะครับ การผสมปุ๋ยสูตรการปุ๋ยการบำรุงดิน เพื่อทำการเพาะปลูกต้นไม้ หลากหลายชนิดนะครับ แล้วก็รวมถึงวิธีการดูแลนะครับ องค์ความรู้ทั้งที่เราได้จากที่ศูนย์ แล้วก็ได้จากบุคคล ที่เข้ามาเยี่ยมชมศูนย์ ซึ่งได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ว่าต่างคนก็ต่างทำเกษตรเหมือนกัน แล้วก็ต่างมุมมองเอามาแชร์กัน ผมก็ได้ความรู้หลักเพิ่มขึ้น แล้วก็นำมาพัฒนาที่ศูนย์ เป็นองค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อที่จะถ่ายทอดให้กับ บุคคลที่เข้ามาเยี่ยมชมศูนย์ต่อไปเรื่อยๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรานำแล้วก็มีการนำไปใช้แนะนำให้กับบุคคลในครอบครัว อย่างตัวผมอยู่ต่างจังหวัด ก็นำองค์ความรู้ที่ได้จากศูนย์การเรียนรู้ที่เราได้มีการลงมือทำเป็นวิทยากรนำไปปรับปรุงพื้นที่พื้นนาในการปลูกพืชไร่พืชสวนที่บ้าน
ชอบค่ะ สนุกทำให้รู้ว่าเราต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงช่วยลดค่าใช้จ่าย การปลูกผักสวนครัว เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อผักจากข้างนอกค่ะ เราสามารถมาเก็บผักจากที่นี่ไปใช้ในครอบครัวได้ค่ะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นเกล้าล้นกระหม่อมของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ได้พระราชทานแนวทางแห่งพระราชดำริอันทรงคุณค่าได้เป็นหลักชัยในการดำเนินชีวิต ที่สามารถต่อยอดองค์ความรู้ใหม่ๆที่มีประโยชน์และนำไปถ่ายทอดให้กับประชาชนซึ่งเป็นการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ให้เกิดการพัฒนาที่มั่นคงและยั่งยืนตลอดไปสราวุธจอกลม ทีมข่าวในพระราชสำนักเรียบเรียง
คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวในพระราชสำนักย้อนหลังของทุกสถานีโทรทัศน์ได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ค่ะ หมดเวลาของข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้แล้วนะคะช่วงนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์พร้อมทีมงานขอขอบพระคุณในการติดตามสวัสดีค่ะ
สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายทานพระเมตตาสู่แผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับการศึกษาณโรงเรียนเสนาธิการทหารบก วันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2521 วันมหาปิติ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเสนาธิการทหารบก ร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พระยศในขณะนั้น ทรงสมัครสอบคัดเลือกเข้าศึกษาได้ในลำดับที่ 9 หลักสูตรหลักประจำชุดที่ 56 ด้วยพระราชปณิธานแน่วแน่ ที่จะทรงศึกษาเล่าเรียนให้สำเร็จเพื่อประเทศชาติและประชาชนที่พระองค์ทรงรักยิ่ง ภาคแรกทรงศึกษาวิชาเสนาธิการกิจและการแก้ปัญหาเสนาธิการกิจ วิชาบริหาร วิชาสงครามพิเศษ วิชาการยุทธของกองพล วิชาความรู้ทั่วไป ทรงศึกษาภูมิประเทศภาคใต้และภาคตะวันออก ทรงฝึกภาคสนามที่ภาคตะวันออก ภาคหลังทรงศึกษาวิชาการยุทธของกองพล วิชากองทหารขนาดใหญ่ วิชายุทธศาสตร์ วิชาความรู้ทั่วไป วิชาการยุทธร่วมและการยุทธผสม เอกสารวิจัย วิชาเลือกและวิชาประกอบ ทรงศึกษาภูมิประเทศภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ ทรงฝึกภาคสนามในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตลอดการศึกษาในหลักสูตร1 ปี ทรงพระวิริยะอุตสาหะอย่างยิ่ง ด้วยทรงมีพระราชภารกิจมากกว่านายทหารนักเรียนอื่น จากการเสด็จแทนพระองค์ไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจ จากพระราชขัตติยมานะอันสูงยิ่ง และพระอิริยาบถอันอ่อนโยนเป็นกันเอง พระอารมณ์ขันเป็นนิจยังความอบอุ่นใจแก่อาจารย์และนายทหารนักเรียนทั้งปวง วันศุกร์ที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2521 ทรงเข้าเฝ้ารับพระราชทาน ประกาศนียบัตรและเข็มเสนาธิปัตย์จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรท่ามกลางที่ประชุมณอาคารใหม่สวนอัมพร